คลิปนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสงขลานะทุกคน ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนมันเยอะหรือเปล่านะ แต่วันนี้คนเงียบมากทุกคนไม่มีคนเลย ทุกคนน้ำทะเลมันเขียวมากนะ ไม่เชื่อลองดูด้านหลังผมดิ มันไม่ใช่สีเขียวธรรมดานะ มันเป็นสีเขียวมรกตนะโอ้โห
Whoa, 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 yeah.
สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ ZT Story คลิปนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสงขลานะทุกคน แล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าย่านเมืองเก่านะ เดี๋ยวจะมาดูว่าในนี้เนี่ยในโซนนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจให้ได้เดินชมกันบ้าง เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
ชีวิตบนโลกใบนี้ คงไม่มีอะไรที่เหมือนกัน แตกต่างกันเพื่อความสวยงาม ใช่ว่าแตกต่างเพื่อความแตกแยก เรามาจากที่แตกต่างกัน ต่างความฝันที่เรานั้นมี
นี่ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือแห่งหนึ่งนะ ซึ่งโอ้โหมีเรือหลายลำมาก ดูดิ โอ้โห มันมีเรือหลายลำมากนะทุกคนเหมือนเรือขนส่งสินค้า เรือน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยโอเค ทุกคนที่นี่มันไม่มีอะไรมากนะ มันเป็นท่าเรือผมให้มาดูเรือเฉยๆ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อไปโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเดินสถานที่ต่อไปกันต่อตามมา ผมชอบการเป็นเมืองเก่าของมันอะแน่นอนมันสวยงามมาก
แต่จะยังรักเธอ เราจะเดินไปด้วยกัน รวมกันเป็นหนึ่งเดียว จะใส่ใจซึ่งกันและกัน
ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนมันเยอะหรือเปล่านะ แต่วันนี้คนเงียบมากทุกคนไม่มีคนเลย ร้านต่างๆก็ปิด ดูดูทรงบ้านทุกคน ดูทรงบ้านด้านหลังผมดู สวยงาม คือโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะ มันแค่เป็นทรงบ้านสไตล์เก่าอะอารมณ์เหมือนเดินใน เมืองเก่าของภูเก็ตอะแต่เมืองเก่าของภูเก็ตมันจะคึกคักกว่านี้ มันจะมีร้านขายอะไรต่างๆ นานามากมาย แต่ที่นี่มันจะเงียบๆสงบสงบดูอบอุ่นอะไรเงี้ย แต่ทรงบ้านคล้ายๆกันเลยไป นี่ทุกคนดูการออกแบบของอาคารนี้ดู สุดยอดมาก เป็นลายอิฐแล้วก็ออกสีส้มๆนะ คือแบบใครมีบ้านอยู่แถวเนี้ยคือว่าสงบสงบมาก แต่ผมไม่รู้ว่าช่วงที่คนเยอะเนี่ย มันจะคึกคักอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
อาจมีถ้อยคำที่บาดหมางใจ ให้อภัยและมาอาฟกัน สร้างความผูกพันให้เป็นอาทิน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลสงขลานะ โอ้โห ดูบรรยากาศดิ ดูน้ำทะเลดิทุกคนเขียวมาก สุดยอดมาก มันโอ้โห สวยงามมากนะทุกคน แล้วก็บรรยากาศเนี่ย มันสดใสงดงามผู้คนมากมาย ลมก็แรงมากดูผมผมสิ ดูปลิวเลย ไป เราไปกันทุกคนน้ำทะเลมันเขียวมากนะ ไม่เชื่อลองดูด้านหลังผมดิ มันไม่ใช่สีเขียวธรรมดานะ มันเป็นสีเขียวมรกตนะ โอ้โห สุดยอด ดูดิ โอ้โห สนุกเว้ย เดี๋ยวเราจะไปสถานที่สำคัญของจังหวัดสงขลานะทุกคน เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยทีเดียว นั่นก็คือรูปปั้นนางเงือกนะทุกคน แม่ มันไม่ใช่นางเงือกตัวจริงนะ <laughs> มันเป็นรูปปั้นนางเงือกนะทุกคน คนเยอะมาก คนรอถ่ายรูปกันเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ
No matter where you from or who you are, we can find a common place to be that we are friends. แต่จะยังรักเธอ เราจะเดินไปด้วยกัน รวมกันเป็นหนึ่งเดียว จะใส่ใจซึ่งกัน
นี่ทุกคนมา มาดูบรรยากาศตรงนี้กันนะ ดูคนต่อแถวที่จะถ่ายรูปกับนางเงือกเนี่ยหลายล้านคนกันเลยทีเดียวนะ เวอร์เวอร์เวอร์ไม่ใช่ ก็คนมันเยอะทุกคน ดูดูคนก็ทยอยมาเรื่อยๆ ทุกคนเคยฟังเพลงนี้ป่ะ นั่งรอเธอที่สามิลา <laughs> นี่ไง เพลงนี้กล่าวถึงนางเงือกตัวนี้เลยใช่ โอ้โห คนเยอะ คนรอถ่ายรูปเยอะ อ่ะทุกคนดูม้าม้าม้าทุกคนม้า มีทั้งม้า มีทั้งปลาอะ มีอะไรอีก เอามาให้หมด <sighs> เดี๋ยวคอยไปยืนบนนั้นเก๊กท่าให้เท่หน่อย นี่เป็นไงล่ะ เป็นไง โอ้โห เท่สุดในนี้ละ <laughs> เออ สุดจ้าอ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว ขอเก๊กตรงนี้อีกสักภาพหนึ่งเลยแล้วกันมา นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห ทำไมเก๊กนี่มาไม่ถึงนะ <laughs> เก๊กจริงๆเลยนะมึงเนี่ย <laughs> โอเค นี่ทิ้งขยะให้ลงถังนะทุกคน นี่ฉากเหมือนในหนัง โอ้โห สุดยอดมากฉากนี้ผมชอบมาก เดี๋ยวตอนนี้นะทุกคนผมจะพาทุกคนขึ้นสวนสาธารณะหาดใหญ่นะ ตอนนี้ว่ามาที่หาดใหญ่ ไปดูข้างบนนั้นมันสวยงามแค่ไหนในยามกลางคืนนะ ก่อนตะวันจะตกดินเนี่ย ไปดูว่ามันเป็นบรรยากาศที่ perfect แค่ไหน ไปกันครับ ไป เราจะขึ้นกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนนั้นคนมันเยอะแค่ไหน แล้วก็มีอะไรบ้างให้น่าชม มีบรรยากาศอย่างไร ไปกัน
สวยงามด้วยกับรอยยิ้มที่เบิกบานและหวังดีต่อกัน จะตักเตือนซึ่งกันและกันให้สันติภ กนำพาพวกเราไปถึงจุดหมายที่สวยงาม และในสักวันเราคงจะไปถึง
นี่ทุกคนเป็นไง ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศทุกคน ที่นี่หาดใหญ่ทุกคนดูไฟลิบลับลิบลับ มีรถวิ่งอยู่บนท้องถนน เรามองจากด้านบนนะทุกคน มันสวยงามมาก เห็นวิวทั้งเมืองหาดใหญ่เลยทีเดียว โอ้โห อากาศก็หนาวพอตัวนะช่วงนี้เนี่ย แต่วันนี้ฟ้าค่อนข้างปิดนะ ไม่ค่อยเห็นดวงอาทิตย์เลย เรียกว่าไม่เห็นเลยดีกว่า แต่ก็ทดแทนด้วยกับดวงจันทร์สวยๆนะครับ โอเค นี่ทุกคนนี่คือ cable car นะ หรือว่ากระเช้าลอยฟ้า ซึ่งมันปิดไปแล้ว <laughs> ผมว่าจะมาขึ้นสักหน่อยแต่ก็ปิดไปละ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเจดีย์มีวัดอะไรต่างๆนะครับ มากมายแล้วก็มีคนเนี่ยออกกำลังกายนะครับ หรือว่าบางคนก็เดินขึ้นมาบนเขานะทุกคน ใช่ เดินขึ้นมาทุกคน โอเค ทุกคนจริงๆแล้วอำเภอหาดใหญ่หรือแม้กระทั่งจังหวัดสงขลาเองเนี่ย ผมคุ้นชินเป็นอย่างดีนะ เพราะว่าผมเนี่ยเติบโตในเมืองหาดใหญ่ หมายถึงว่าเรียนที่หาดใหญ่ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก แต่สิ่งที่ผมไม่ทำเหมือนกับในวันนี้ก็คือไปเที่ยวหลายๆที่ภายในหนึ่งวัน ซึ่งวันนี้ผมเลยถือโอกาสทำสิ่งนี้ไป โอ้สุดยอดมาก ก็ในส่วนของวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมนะครับ เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับคลิปนี้ด้วยรักครับผม
จะลงให้โลกสวยงาม ด้วยกับรอยยิ้มที่เบิกบาน และหวังดีต่อกัน